ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อลิซอนฟิตแล้วไง ตำนานลิเวอร์พูลหนุนเคลเลเฮอร์ตัวจริงต่อเนื่อง จอห์นอันดริชตำนานกองหน้าลิเวอร์พูลและอาร์เนอร์สล็อตกุนซือชาวดัตช์ควรให้โอกาสควีวินเคลเลเฮอร์ในทวารดาวโรดลงเฝ้าเสามากกว่านี้ จอห์นอันดริชตำนานกองหน้าลิเวอร์พูลแนะอาร์เนอร์สล็อตกุนซือชาวดัตช์ควรให้โอกาสควีวินเคลเลเฮอร์ในทวารดาวโรดลงเฝ้าเสามากกว่านี้ แม้อลิซอนเบเกอร์จะกลับมาฟิตสมบูรณ์แล้วก็ตามเคลเลเฮอร์รับบทบาทตัวสำรองอดทนของอลิซอนมาตลอด อย่างไรก็ตามในช่วงที่นายทวารชาวบราซิเลียนได้รับบาดเจ็บหนักเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ลูกหมีได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง และสร้างผลงานดีมีคุณภาพ ขณะเดียวกันในฤดูกาลนี้พ่อหมีเจอวิบากกรรมปัญหาบาดเจ็บกล้ามเนื้อเล่นงานอีกครั้ง นั่นทำให้เคลเลเฮอร์ได้ลงเฝ้าเสาในช่วงหลายเกมที่ผ่านมา และก็โชว์ซูเปอร์เซฟช่วยทีมเก็บชัยชนะได้หลายแมตช์นั่นทำให้เกิดคำถามว่าถ้าอลิซอนหายเจ็บนายทวารชาวไอริชวัย 25 ปีควรได้รับโอกาสเป็นตัวจริงหรือไม่สำหรับเรื่องนี้อันดิชกล่าวว่าควีวินเคลเลเฮอร์มีความสำคัญ และผมคิดว่าอาร์เนอร์สล็อตต้องตัดสินใจครั้งสำคัญมากในช่วง 2-3 สัปดาห์ต่อจากนี้ ทันทีที่อลิซอนฟิตผมไม่คิดว่ามันจะยุติธรรมถ้าเคลเลเฮอร์ต้องกลับไปนั่งในซุ้มมานั่งสำรอง ผมคิดว่าเขาควรเป็นมือหนึ่งจริงๆ เขาไม่มีข้อบกพร่องอะไรเลยกับทุกสิ่งที่เขาทำในทุกๆเกม และผมคิดว่าอาลีคงได้เห็นสิ่งนั้นแล้ว และมันคงเป็นเรื่องน่าอายถ้าเขากลับมาเป็นตัวจริง เพราะเขาทำผลงานได้ดีมากๆอันริชระบุ ถึงเวลาแล้วสื่อดังตีข่าวลิเวอร์พูลพร้อมรับข้อเสนอที่เหมาะสมเพื่อขายวาตารุเอ็นโดมิดฟิลด์เลือดแดนอาทิตย์อุทัยในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งฤดูหนาวนี้ลิเวอร์พูลจ่าฝูงแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมรับข้อเสนอที่เหมาะสมสำหรับการขอซื้อตัววาตารุเอ็นโดกองกลางมากประสบการณ์ชาวญี่ปุ่นในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 เดือนมกราคมปี 2025 เอ็นโดเป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของหงส์แดงในยุคที่เจอร์เกนคล็อปกุมบังเหียนเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา แต่สำหรับในซีซั่นนี้เขากลายเป็นผู้เล่นสำรองของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตและจะได้ลงเล่นแค่ตัวสำรองช่วงท้ายเกมเป็นส่วนใหญ่สำหรับเกมลีกสูงสุดเมืองผู้ดีมิดฟิลด์ชาวแดนอาทิตย์อุทัยวัย 31 ปี ในฤดูกาลนี้นักเตะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเกมเพียงแค่ 19 นาทีจากการลงสนาม 5 แมตช์และนั่นแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ใช่ผู้เล่นกำลังสำคัญของโค้ชอาร์เนอร์อีกต่อไป จากรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อวงการลูกหนังระบุว่าลิเวอร์พูลเตรียมที่จะขายเอนโดออกไปในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้เนื่องจากหงส์แดงต้องการเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์คนใหม่ทางนี้เอนโดออกโรงยืนยันมาตลอดว่ายังคงมุ่งมั่นที่จะสู้เพื่อตำแหน่งของตนเองในทีมแม้ว่าโอกาสจะน้อยก็ตามแต่เขาก็พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองต่อไป เจมส์ เพียสจากเดลติกเปิดเผยว่าแท้จริงแล้วสโมสรลิเวอร์พูลเองก็วางตัวชาบี้อลอนโซเอาไว้เป็นตัวแทนเจอร์เก้นคล็อปเช่นกัน ตามรายงานจากเจมส์เพียสวงในของสโมสรลิเวอร์พูลระบุว่ามีการพูดคุยกันจริงๆระหว่างอลอนโซตัวแทนของเขาและทางสโมสรลิเวอร์พูลซึ่งเกิดขึ้นในช่วงต้นปีนี้แต่การพูดคุยนั้นเป็นเพียงแค่การสอบถามรายละเอียดและความเป็นไปได้เท่านั้นไม่มีการเจรจาอย่างเป็นทางการหรือพบปะหน้ากันแต่อย่างใดและแน่นอนว่าอลอนโซก็ยังไม่เคยรับการเสนออย่างเป็นทางการจากลิเวอร์พูลที่จะให้เข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนต่อไปอีกด้วยเพราะมีเพียงอาร์เนอร์เท่านั้นที่ได้รับข้อเสนอในการเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าโค้ชอย่างเป็นทางการเท่านั้นและลิเวอร์พูลก็ไม่เสียใจอย่างแน่นอนที่ตัดสินใจเลือกเขา เจมส์เพียสบอกว่าหลังจากมีการพูดคุยกับอลอนโซในช่วงต้นปีหลังจากที่คล็อปแจ้งกับพวกเขาในเดือนมกราคมแล้วว่าต้องการออกไปลิเวอร์พูลรู้ดีว่าอลอนโซจะไม่ออกจากเลเวอร์คูเซ่นแน่ชัดแล้วในฤดูกาลที่จะเริ่มต้นขึ้นนั้นจากนั้นการมองหาตัวแทนคล็อปจึงเริ่มต้นขึ้นอย่างจริงๆจังๆและอาร์เนอร์ก็เป็นคนเดียวที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลมองว่าเขามีความเหมาะสมมากที่สุดและอยู่ในความสนใจมากที่สุดและยื่นข้อเสนอเป็นคนแรกและเป็นคนเดียวที่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการจากสโมสรอีกด้วย คูดอีกแล้วอดีตเป่าชี้วิลล่าควรแดงก่อนหงยิงเดอร์มอตกาลาเกอร์อดีตผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกยืนยันเดวิดคูดรุ่นน้องจอมเฉาควรให้ใบแดงเลออนไบลี่ปีกแอสตันวิลล่าจากการเข้าปะทะใส่โมซาลาห์จังหวะลิเวอร์พูลยิงประตูขึ้นนำ1-0ในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหงแดงเล่นในบ้านออกนำนาที 20 จากจังหวะสวนกลับจนซาลาห์กำลังจะหลุดถึงเขตโทษโดนไบลี่สกัดล้มแต่ลูกยังเข้าทางให้ดาร์วิน นูนเญซจบสกอร์ตุงตาข่ายตำแหน่งของไบลี่เข้าข่ายแนวรับตัวสุดท้ายอย่างไรก็ตามกลับไม่มีการลงโทษจากคูดเป่าผู้ชี้ขาดรวมถึงพอเทนี่ในห้อง VAR หากผมเป็นผู้ตัดสินผมจะเป่านกหวีดทันทีที่ซาลาห์โดนปะทะกาลเกอร์ผู้เคยทำหน้าที่ระหว่างปี 1990 ถึง 2007 กล่าวระหว่างจัดรายการวิเคราะห์ปัญหาประจำสัปดาห์ ผมจะเข้าควบคุมสถานการณ์ผมสามารถอธิบายการหยุดเกมได้เพราะผมจะให้ใบแดงไบลี่แต่ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรทำให้ผู้ตัดสินในวันนี้ไม่คิดว่ามันเป็นการฟาวล์เขาบอกว่าไม่ฟาวล์ถึง2ครั้งหากเอมี่มาร์ติเนสเซฟได้ VAR จะสามารถแนะนำให้แจกใบแดงไบลี่ย้อนหลังแต่ถ้าผู้ตัดสินในสนามให้เป็นลูกได้เปรียบไปแล้ว VAR จะไม่สามารถทำแบบนั้นผู้ตัดสินโชคดีเพราะดาร์วิน นูนเญซยิงเข้า ครึ่งหลังลิเวอร์พูลยิงฝั่งชนะ 2-0 ส่วนฝั่งวิลล่าขอจุดโทษจังหวะโอลิวัตกินส์โดนอิบราฮิมาโกนาเต้เข้าปะทะแต่กาลาเกอร์ไม่คิดแบบนั้นสถานการณ์แบบนี้คุณมี3ทางเลือกคือให้จุดโทษให้ใบเหลืองข้อหาพุ่งล้มและไม่ทำอะไรผมคิดว่าทางที่ดีที่สุดคือไม่ทำอะไรแต่ผู้ตัดสินในสนามสร้างทางเลือกที่4โดยจับฟาวล์ใส่วัตกินส์อูไน เอเมรีกุนซือวิลล่าสัมภาษณ์หลังแข่งคิดว่าทีมควรได้จุดโทษจังหวะคอนเนอร์แบรดลีย์ดึงใส่เปาโตเรสแต่ซูสมิธตำนานนักบอลหญิงทีมชาติอังกฤษผู้ร่วมรายการด้วยมองต่างฉันไม่คิดว่าจังหวะนี้เป็นการดึงโดยใช้แรงและต่อเนื่องมากพอที่จะทำให้ใครล้ม สื่อเผยเปาคูดยอมรับคลิปด่าหงคือของจริง เดอะมิเรอร์และเดอะซันสองสื่อจอมแฉร่วมรายงานเดวิดคูดยอมรับภายในองค์กรผู้ตัดสินอังกฤษคลิปวิดีโอพูดโจมตีลิเวอร์พูลคือของจริงแต่ชี้แจงเขาจำรายละเอียดบทสนทนาไม่ได้คลิปวิดีโอซึ่งถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาคาดการว่าถ่ายไว้หลายปีก่อนโดยปรากฏคูดกำลังนั่งคุยกับเพื่อนบนโซฟาแล้วแสดงทัศนะถึงหงแดงคูดยังขอร้องกับคู่สนทนาปิดท้ายผมต้องบอกให้ชัดเจนด้วยว่าคุณไม่สามารถเผยแพร่วิดีโอนี้ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามผมพูดอย่างจริงจังนะคอนเทนต์ที่รุนแรงทำให้มีผู้ตั้งข้อสงสัยอาจเป็นคลิปซึ่งเกิดจากเทคโนโลยี AI แต่รายงานล่าสุดเปิดเผยคูดยอมรับกับเพื่อนร่วมอาชีพแล้วว่าเขาคือคนในวิดีโออย่างแท้จริงแหล่งข่าวจากสำนักดังระบุเพิ่มเติมคูดแจ้งกับฮาร์วาร์ดเว็บหัวหน้าผู้ตัดสินว่าเขาไม่สามารถจำรายละเอียดบทสนทนาทั้งหมดได้ขณะเดียวกันองค์กรผู้ตัดสินอังกฤษพรีเมียร์ลีกและสมาคมฟุตบอลยังคงอยู่ระหว่างสอบสวนโดยเบื้องต้นสั่งพักงานคูดจนกว่ากระบวนการจะได้ข้อสรุป เปิดผลงานเดวิดคูดลงทำหน้าที่เกมของลิเวอร์พูลทุกรายการทั้งเป็นผู้ตัดสินในสนามและคนดูแล VAR หลังสร้างประเด็นร้อนจนโดนองค์กรเป่าสั่งพักงานในเวลานี้คูดวัย 42 ปีซึ่งเข้ามาตัดสินเกมพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ปี 2018 เพิ่งทำหน้าที่ไปหมาดๆในนัดที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่า 2-0 เมื่อวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมา หากย้อนดูผลงานของคูดเวลาที่ตัดสินเกมของพรีเมียร์ลีกในทุกรายการเป็นดังนี้ 8 เกมชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 2 ทำหน้าที่ผู้ตัดสิน VAR 12 เกมชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 3 สกายสปอร์ตพรีเมียร์ลีกรายงานว่าฮาร์วาร์ดเว็บหัวหน้าเจ้าหน้าที่ตัดสินของ PGMOL เปิดเผยถึงเรื่องเดวิดคูดผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกที่มีคลิปอื้อฉาวในการพูดโจมตีใส่เจอร์เกนคล็อปอดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลในโลกโซเชียลมีเดียในเวลานี้ณตอนนี้เราได้รับรู้เกี่ยวกับวิดีโอที่ถูกเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียแล้วซึ่งเราเองก็เร่งกำลังดำเนินการเพื่อทำการตรวจสอบอย่างจริงจังและได้เริ่มดำเนินการสืบสวนอย่างเต็มรูปแบบไปแล้วเช่นกันเดวิดคูดเป็นหนึ่งในผู้ตัดสินของเราและตอนนี้เขาถูกพักงานทันทีในระหว่างรอผลการสอบสวนนี้ในตอนนี้ผมยังไม่สามารถพูดอะไรได้มากไปกว่านี้จนกว่าเราจะดำเนินการสืบสวนให้เสร็จสิ้นเท่านั้น ตีตั๋วเครื่องบินไปหากินแดนไกลจะไปซาอุ เมลสปอร์ตมีรายงานว่าตอนนี้ทางยูฟ่าได้ทำการสั่งปลดเดวิดคูดผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกจากตำแหน่งการตัดสินของพวกเขาเอาไว้ก่อนแล้วโดยเขาจะถูกพักจากภารกิจยูฟ่าเนชั่นลีกที่กำลังจะมาถึงนี้ซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานว่าคูดอาจจะเตรียมตัวที่จะรับบทลงโทษหนักจาก FA ในข้อกล่าวหาประพฤติตัวมิชอบแบบร้ายแรงในกรณีที่ไปพูดพาดพิงถึงเจเกนคล็อปอดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลและมีการพาดพิงถึงสัญชาติของคล็อปอีกด้วยล่าสุดมีรายงานว่าซาอุดิอาระเบียอาจจะพิจารณาในการยื่นข้อเสนอที่เป็นทางหนีให้กับคูดเพื่อไปทำหน้าที่ในลีกของพวกเขาหากผู้ตัดสินรายนี้ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงและถูกไล่ออกจากพรีเมียร์ลีกและยุโรป เดวิดคูดท่านเป่าจอมเฉามีแววต้องแขวนนกหวีดอย่างถาวรในอีกไม่ช้าแน่ หลังยูฟ่าถอดชื่อออกจากการทำหน้าที่ในเกมเนชั่นลีกสัปดาห์นี้ ล่าสุดเมื่อ 12 พฤศจิกายนสื่อยักษ์ของอังกฤษรายงานว่าสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าถอดชื่อคูดออกจากการทำหน้าที่ในเกมเนชั่นลีกสัปดาห์นี้แล้ว หลังเจ้าตัวซึ่งเคยทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสิน VAR เกมแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้ก่อเหตุฉาวโฉ่ต่อกรณีดังกล่าวทำให้เชื่อว่าคูดมีโอกาสหมดอนาคตเนื่องจากหลายเสียงเรียกร้องให้ PGMOL ปลดเขาออกจากองค์กร หากพิสูจน์ได้ว่าคลิปดังกล่าวเป็นของจริง ดาเลน เลวิสจากเดลิมิเรอร์รายงานว่า หรือนี่อาจจะเป็นภาพสุดท้ายที่ถ่ายในการทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสิน และอาจจะเป็นเกมสุดท้ายสำหรับเดวิดคูดที่จะทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินในพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้ ล่าสุดเขายอมรับแล้วว่าคลิปนั้นเป็นเขาจริงๆ เขาพูดจริงๆ แต่จำไม่ได้ว่าตัวเองพูดอะไรไปบ้าง เพราะมันนานมาแล้ว แต่แน่นอนว่าเรื่องนี้ PGMOL จะไม่ปล่อยผ่านแน่ๆ และนี่อาจจะเป็นจุดจบของอาชีพการงานของเขาเลยก็ว่าได้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ